ไอ้ทำเนียบมีปัญหาไหม
วันนี้เขาถ่ายรูปกันนะคะ
ทำเนียบรัฐบาล
ลองโทรหาท่านรัฐมนตรีสักท่านหนึ่งก็ได้ค่ะ
อ่ะเขาถ่ายรูป
ใช่ วันนี้ถ่ายรูปครม.
เขาถ่ายรูป
2
ครม.เศรษฐาสองภาพต้องมา
ค่ะ
คุณสุทินไม่อยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่อยู่ค่ะ
รัฐมนตรีกลาโหมอ่ะ
ไปราชการที่มาเลเซียติดภารกิจ แต่เขาเว้นพื้นที่ไว้ให้คุณสุทินนะคะ เดี๋ยวตัดต่อภาพคุณสุทินเข้าไป อันนี้นักข่าวส่งมานะ
เหรอ อ๋อนี่ครม.เศรษฐา2เมื่อเช้าที่ผ่านมาใช่ไหม
ค่ะ
ก่อนประชุมรัฐมนตรี
ปกติต้องถ่ายกันข้างหน้าใช่ไหมคะ แต่นี่ปรับมาถ่ายอยู่ในห้องโถงตึกสันติไมตรี เพราะว่าฝนตก
ฝนตก
ฝนตก ไหนที่ของคุณสุทินน่ะ
ไหนอ่ะ
เขาบอกเว้นไว้ให้ เดี๋ยว
รัฐมนตรีกลาโหม
เอาภาพคุณสุทินตัดใส่เข้าไป
ว่าการปกติจะนั่งหน้าไหม ฮะ
แล้วก็ปกติจะต้องถ่ายกันด้านนอกนะคะ อันนี้ก็ไม่ค่อยคุ้นตาค่ะ
ใช่ใช่ใช่ อ่ะ และนี่คือกรรมกรข่าวคุยนอกจอ